Rich and famous, robbing leaks, you'll get jealous. Half a million for the taking trips from here to so if you.
ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับ ikkyuzzachannel วันนี้เรามาเล่นเออ RoV นะคะท่านผู้ชมคะ ไป จังวันนี้ก็รอคนกดก่อนนะคะท่านผู้ชม วันนี้เรามาเล่นเออ คลิกแม็กก็แล้วกัน คลิกแม็ก หรือว่าเล่นมาดู อ่าเรามารีวิวมันหลอกดีกว่ามันหลอก เคสอยู่ โอเมนมาแล้วจ้ะ
เฮ้ยมีคนรีวิวเสร็จจริงด้วยอ่ะ ไหนดูหน่อยสิ
นี่คือเซตไอเทม
เริ่มดูกันเลยครับไหนใครยังตัดต่อไม่เสร็จเดี๋ยวก่อน
โอเคมา
ยกมือ
แล้วเดี๋ยวผมจะช่วยเทมระหว่างรอโหลดก่อนนะครับสามสองหนึ่งเริ่ม
ไม่เป็นไรเอาตาถ่ายอย่างอื่นแทน ไปถ่ายอย่างอื่นแทนใครยังตัดต่อไม่ได้
เอา เออ
ใคร
มาต่อมานะท่านผู้ชม
ให้เวลาตัดต่อ ขา มาว่าไงใครตัดต่อเสร็จอัพโหลดลง YouTube เลยค่ะไปไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไปกินหนมใช่ไหม
เรามาเล่นตัวนี้นะคะท่านผู้ชม
เอามาแบ่งด้วย ใช่ไหมใช่ไหมบอคิว
นี่ครับนี่ครับ
กลับบ้านเหรอไปไหนอะเฮ้ย
หืมเราเจอโมเลน ฟาร์มสองคน what the heck เราเจอ Wonder Woman มาดิครับ
เราไม่ลงอะไรไร้สาระนะลงเฉพาะ YouTube เท่านั้นตอนนี้
มาตอนนี้เราไปกันเถอะนะคะ วิ่ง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  เรายังมีท่าเต้นอีกโอเมนเต้นเปลี่ยนโว้ยโอเมนเต้น คนแก่ก็ยังเต้นเป็นนะ คนแก่ยังเต้นเป็นนะเดี๋ยวเราจะมาเต้น มาเต้น เต้นเต้นกันโว้ยเต้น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  เพี้ยนเสียงแล้วเนี่ย ให้คิดสู้กันไปเราจะเต้นเต้นเต้นแล้วก็เต้นเต้นเต้น เต้น อะไรก็เต้น แล้วก็จังหวะนี้ก็เต้นไปเต้นมาเต้นไปเต้นมาทำไมไฟเตอร์ของเราข้ามโอเคช่างหัวมันละ โอเค เสร็จแล้ว คุณปู่จำสวัสดีครับวันนี้คุณปู่เองผมคือคุณปู่อายุกว่าสี่สิบปีแล้ว เรียกว่าคุณปู่นะ
ทำไมมีแต่คนลงคอร์สเปียก
โอ้ โอ้โหจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้จังหวะนี้ทำไมอีชาถึงมาเนี่ยอีชามาดิครับมาดิครับคุณเฟอร์บอลมาดิครับมาดิครับ
ฮะ นี่มีของจริงแล้วดูสิ
ไม่ก็ชื่อ skill ด้วยนะ ตบตบตบเฟอร์บอลไปดึงตบเฟอร์บอลไปดิครับ คุณเฟอร์บอลคุณต้องเคยฝึกวิธีการตีไม้โอ้ตกใจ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 นึกว่าฝั่งเรา นึกว่าเฟอร์บอลนึกว่าฝั่งตรงข้าม ตาตายไปดิครับ แดบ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 ครับแดบดำคุณปู่ยังมีแรงนะคุณปู่จะมาตบทุกคนเนี่ยฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าบ้าเลย คุณปู่จะมาคุณปู่ยังเก่าอยู่เลย คุณปู่
อันนี้อันนี้ของใครยกมือหน่อย
โอ้ย
นักเรียนครูถามหน่อยในห้า user ที่ว่าเนี่ยมีของพ่อแม่ด้วยใช่ปะ
หนีแล้วหนีแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ จังหวะนี้
เอออย่างนี้แหละดีดี
มาอยู่สลับฝั่งมาอยู่สลับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ว่าละมาต่อนะคะท่านผู้ชม เราจะได้ตีละ อันติมันจะเป็นเออแบบเอาโซ่ล็อกไว้พอเสร็จแล้วเขาก็จะร้องไห้หาพ่อหาแม่คุณลุงคนนี้จะมาตบทุกคน
มีหยอดเอด้วยเหรอ เอออย่างนี้ด
ก็แซ่คนเด็กดื้อต้องตายสถานเดียวว้า
ี
เป็นเด็กดื้อต้องตายสถานเดียวว้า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 วอีชา เธอเป็นเด็กดื้อนะเซนตาคลอสไม่ของขวัญเธอยังไงเนี่ยไอ้ตาโง่
ใครเสร็จแล้วส่งมาเลยนะ
มาดิมาดิมาดิครับมาดิครับคุณเบอร์บอลมาดิครับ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 โอ้ ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวแล้ววันนี้ไม่ไหวจริงๆ
มีเฟซบุ๊กเป็นของ
เจอตัวนี้ไม่ไหวจริงๆเลยตาหนุ่มเอ้ย มาหาหน่อยตาหนุ่มไอ้ตาหนุ่มจะลงจะฆ่าคนแก่ไม่ได้นะ แล้วไงไอ้ตาแก่
เฟซ
มาเดินนี่ no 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 ไปเอาไปเอาไปจากโลกนี้ซะ ตายแล้ว ออกไปจากโลกนี้ซะ
เออเพื่อนทำดีนะเนี่ยมีอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม
เล่นเกมคำถามเออเออดีน่าดู
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่คือนั่นคุณลุงยังมีอีโมจิของคีโตะด้วยนะไม่ซับสไครต์ด้วยนะ ซับสไครต์ช่องลุงด้วยและลุงจะให้คิริโตะโมเดลคิริโตะราคาศูนย์บาท ศูนย์จำหน่ายศูนย์จำนวนไม่มีไม่มีของรางวัลวิธีการได้ก็คือไม่มีทาง โอ้ไม่เฟอร์บอลบ้าบออะไรสมอง สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วคุณลุงนี้ละจ้า
แถว
มาดิมาดิมาได้ก็ตายไปดิครับ แด้บครับคุณเฟอร์บอล เจอพลังคุณลุงเฟอร์บอลตายเลย
วายวายวายเก้าวาย ของใครยกมือ เอ้ยแอปนี้ดีครูพิมพ์ชอบแอปนี้ดี
มาต่อไปนะท่านผู้ชม มาต่อนะท่านผู้ชมไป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 ร้อยสี่สิบแล้วไปต่อแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้วิ่งแบบพี่ตูนคุณลุงยังฟิตปังอยู่เลยนะ
จอนเหรอ
มาช่วยลุงด้วยลุงลุงเจอไอ้เฟอร์โบไม่ไหวขอบคุณปลาหมึกเดี๋ยวไปช่วยเลยไอ้ตาลุงเอาไปดีนี่ครับ
ผีปอบ
ว้าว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 เฟอร์บอลใหญ่ใหญ่ใหญ่คุณเฟอร์บอลใหญ่ขอบคุณ ขอบคุณจังหวะนี้จังหวะนี้สวนได้จังหวะนี้สวนได้
You're not really fine. You just can't get into it because they
คุณลุงตายอย่างน่าสงสาร ติด คุณลุงตายอย่างน่าสงสาร มาต่อนะฮะท่านผู้ชม
กินข้าวแก้อะไรได้บ้าง แก้หิว
มาเร็วมาเร็วไปช่วยแวนก่อนไปฆ่าแวนก่อน โอ้ใช้ skill ผิดบ้าบอไร้สมอง ผมเนี่ยแหละบ้าบอไร้สมองใช้ skill
อะไรอ่ะ
ร้อนละ ผมเริ่มร้อนละ
ช่องเชงเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า กระจอกว่ะเจ้าพวกนี้มันกระจอกว่ะ
ให้เวลาทีเดี๋ยวจะสุ่มเรียกเลขที่
กระจอก
สุ่มเรียกชื่อเลย
จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ตีป้อมตีป้อมตีป้อมสวยมากสวยมาก
ดีมาก เยี่ยม
สวยมากสวยป้อมสวยมากสวยมากโอ้โหจังหวะนี้ เออไปยิงนังนัดอะครับ ทำไมมาทำไมกูคนเดียว
Run.
ช่วยผมด้วย คุณลุงไม่อยากตายวันนี้นะเฟอร์บอเอาไปไกลๆเลยเฟอร์บอบ้าบอในสมอง ใครว่าเฟอร์บอลุงเอง ลุงแรงแดง จังหวัด ไปแล้วจ้าออกบ้านแล้วจ้า บ๊ายบายเลยจ้า ลุงออกไปแล้วจ้าลุงไม่อยากเสี่ยงตาย
Run.
อู้สานิด ลุงไม่อยากเสี่ยงตายวันนี้นะถ้าลุงตายทุกคนจะแพ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเรื่องตัวโอ้โหโรลาทุกช็อตอะครับกลายเป็น fighter แล้วมั้ง เอ้ยกลายเป็นแทงแล้วมั้ง
ต่อต่อกันอยู่ใช่ไหม
โอเคจังหวะนี้ตีป้อมนะฮะทำไมเอ้ยจังหวะนี้
เฮ้ยเสียงดนตรีนี้คุ้นๆไม่ของครูนี่
มาจัดการ
เหรอตื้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 อ
เออเดิน
เนี่ยดนตรีเนี้ยดนตรีครูนี่ โอเค เอาเพื่อไปยูทูบ
มาจังหวะนี้ลุงกระทืบมัน
อัปโหลด
ไปเร็วไปเอาไปเอานี้แล้วไปเร็ว จังหวะนี้มาเป็นไปไหนไปไปกันไปไปกันเป็นทีมนะไปกันเป็นทีม ไปกันเป็นทีม เราจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย ใส่กันทีม นัก นักซ่อมโซ่ในตำนาน วันนี้เรามาโปรโมทโซ่ในตำนานนะคะท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับโซ่ในตำนานนี่คือ skill เลยลุงทั้งแดง เดี๋ยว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 ติดลิขสิทธิ์ จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้แวนก็แบบขี่ปัดกันไป
แอปพี
<laughs>
ซึ่งแอปพีช็อตนั้นจะเป็นแอปที่สามารถ
ตีป้อมสวยงามลุงจะทำลายป้อมไม่หมด <laughs> ลุงจะทำลายป้อม โอ้ มาดิครับ โอ้ยไม่ไหว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
ไม่ไหวจริงๆ แล้วลุงนี้นะจ้า
You just can't get into it.
โอ้ ลุงตายไม่ เอาละครับกลับมาแล้วนะฮะกลับมาแล้วลุงออกมาลาละวาดอีกแล้ว วันนี้จะกินเด็กตัวไหนดี วันนี้จะกินอีชานหรือว่า เราจะกินอีชานหรือว่าแวนหรือว่าซันนิดหรือว่าโมเลนหรือ เหมือนเหมือนมีคนหนึ่ง เอ เอฟ เค ฮ่าฮ่าจะตายฮ่าฮ่าโอ้เอาไม่ล็อก ฮ่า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  ฮ่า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 วันนี้จะตายแล้วไปเร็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 วตีตีคีมันเร็วตีคีขอลุงขอขอบคุณลุงนะลุงขอบใจมากมันนี่เป็นวันสำคัญ Can you please เอาอันนั้นออกไปเลย ตอนนี้ป้อมเราก็ป้อมฝั่งตรงข้ามก็ใกล้แตกหมดแล้วนะ Execute ไม่ลิงบ้านเรามาเรามาเต้น ระหว่างรอ dance dance to dead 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 นะจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้ป้อมแตกหมดเลยนะฮะท่านผู้ชม มาดิครับคุณซานิมาดิครับเห็นว่าเป็นนักรบชั้นหนึ่งมาดิครับมาสู้กับลุงไหมครับโอ้โหลุงถังแดง
อ่านักเรียนครับไม่ใช้เสียง
ลุงถังแดงมาแล้วจ้า
ให้นักเรียน ฟัง
โอ้โหจังหวะนี้
เด็กๆครับเดี๋ยวครูพิงมาแป๊บเดียว
ตาย ตีป้อมมันเร็ว
เด็กๆครับ เฮ้ย เดี๋ยวครูพิงมาแป๊บเดียวให้นักเรียน
จบเกม
อยู่ในห้องกันก่อนครูเกมไม่ให้ออกไปไหน
เทพยอด ยอด นี่ครับ
เดี๋ยวจะมาสเตอร์กลับมามาสเตอร์จะมาสุ่มว่าใคร
เห็นไหมลุงถังแดงทำได้ ลุงเทพกันไปอะครับลุง
ชื่ออะไรให้แชร์คลิปพร้อมไหมครับ
ลุงเทพเกินไปอะลุงเทพเกินไปอะครับท่านผู้ชม
ตัดคลิปกันคนละคลิปนะ
ลุงเทพเกินไปอะครับท่านผู้ชมลุงเทพเกินไปอะ
พร้อม
เอ็ม วี พี ได้แก่คุณลิง บอกแล้วว่ากระบองฉันมันโหดที่สุดและจะทุบพวกมันให้หมด เอาละ เอาละวันนี้ลุง วันนี้ลุง วันนี้ลุงคนนี้จะออกต้องเออลาก่อนนะฮะ คือว่าลุงคนนี้ต้องไปทำธุระ ต้องไปทำธุระไปจัดการเด็กพวกนี้ให้หมด <laughs> ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了转。